เหรียญ พุทธสิริวัฒน์ วัดราชบพิธปี 2490 สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเหรียญ เรียกว่าเป็นเหรียญของ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์นะครับ สังฆราช นะพระสังฆราชองค์ที่ 11 เหรียญของวัดราชบพิธเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นเหรียญที่ทำมาแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็สวยงาม ไม่ซ้ำแบบกับ ของทางเกจิอาจารย์อื่นหรือทางวัดอื่นนะถือว่าเป็นวัดหลวงที่มีลูกศิษย์ลูกหาที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะไม่เจอที่อื่นนะครับก็จะมีแต่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีแต่พิธีนี้นะครับอันนี้เป็นพิธีปี 2490 นะครับเหรียญเป็นรูป พระพุทธรูปปางลำพึงนะครับเป็นปางประจำวันศุกร์ซึ่งเป็น วันเกิดของท่านกรมหลวงด้วยนะครับวันศุกร์นะครับก็ทำเป็นพระพุทธรูปปางลำพึงนะครับ แล้วก็ เหรียญก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์แล้วก็พิเศษก็คือ ก้นก็มีการเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็บรรจุเกศาของกรมหลวงชินวร นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อุดด้วยชันโลงนะครับ มีลักษณะพิเศษนะครับเหรียญ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับเหรียญแต่ละเหรียญที่ออกมาจาก วัดราชบพิธในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ช่วงปี 2466 2480 2481 247 กว่าทุกเหรียญเนี่ยมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามตามแบบฉบับของตัวเอง ของแต่ละพิธีด้วยนะครับ ลองมาชมดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับทองผสมนะครับออกเหลือง นะครับแล้วก็ปั๊มเหรียญค่อนได้หนานะครับเพื่อที่จะ ตั้งใจที่จะให้หนานะครับเพื่อจะ เจาะรูแล้วก็บรรจุเกศานะครับ พอเหรียญที่หนานะครับเวลาปั๊มก็มีการลั่นนะครับมีการลั่นบ้างอย่างองค์นี้ก็จะลั่นตรงนี้นะครับลั่นนะครับ แต่เหรียญก็ยังแข็งแรงไม่ได้แตกหักอะไรนะแค่ลั่นนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่ากนกลายกนกนะครับตรงซุ้มเนี่ยนะครับ แกะได้ลึกมากนะครับแกะได้ลึกแล้วก็อ่อนช้อยมากทีเดียวนะครับ แกะได้ลึกอ่อนช้อย การจะดีไซน์แล้วก็ทำลักษณะแบบได้ขนาดนี้ก็ต้องเป็น เรียกว่าช่างหลวงแน่นอนนะครับช่างที่มีฝีมือนะครับเรียกฟังช่างที่มีฝีมือนะครับ รูปพุทธลักษณะนะครับ พระศกเกตนะครับ ปางลำพึง นะครับปางลำพึงนี่ก็คือหลังจาก พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนะครับ ก็ มายืน พิจารณาสิ่งที่ท่านได้ตรัสรู้มานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะวิเคราะห์ตัดสินใจ นะครับว่าควรจะ โปรดสัตว์ โลก นะครับดีไหมนะครับ จากการพิจารณาก็ทำให้แยกแยะ เหล่าสรรพสัตว์นะครับเป็นสี่เหล่านะครับ บัวพ้นน้ำบัวปริ่มน้ำบัวกลางน้ำแล้วก็บัวใต้ตม นะครับเพื่อที่จะ พิจารณาโปรด สรรพสัตว์นะครับกับสิ่งที่ท่านเรียนรู้มานะครับอันนี้ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ เหรียญเนื่องจากว่าเหรียญหลังจากปั๊มแล้วก็ต้องมาเจาะเจอนะครับก็ต้องผ่านมือช่างเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เป็นปิ้นๆเนี่ยช่างก็ได้เก็บงานนะครับตรงหูก็มีการเก็บงาน นะครับ ข้างก็มีการเก็บงานหมดนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็น พระปรมาภิไธยย่อนะครับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับชสก็คือชินวรสิริวัฒน์ บนฉัตร5ชั้นนะครับ แล้วก็ มีคำอวยพรนะครับ มีคำอวยพรเป็นภาษาบาลีนะครับว่าขอพุทธานุภาพนะครับอวยพรให้ปราศจากเรื่องร้ายใดๆนะครับ ให้เป็นผู้มากความสามารถให้พบแต่ความสุขร่มเย็นนะครับสงบสุขร่มเย็นนะครับ ดิถีสิ้นพระชนครบ10ปีนะครับ25 สิงหาคม 2490 นะครับ เหรียญพื้นเหรียญจะมีเสี้ยนอยู่นะครับเสี้ยนกระจายเสี้ยนเป็นแนวตรงอยู่นะครับเสี้ยนน้ำตก นะครับ เสี้ยนนะครับ เหรียญ2490นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญปั๊มแต่ว่ามีการแต่งโดยช่างด้วยนะครับลบคมต่างๆออกไป นะครับ แต่ก็จะเห็นว่าบางจุดก็จะมีปั๊มฉีกอยู่นะครับ ลบคมเหรียญมีการแต่งนะครับ เก็บงานเก็บความเรียบร้อยแล้วก็มีเจาะ ตรงนี้ก็คือเจาะแล้วก็บรรจุเกศา นะครับของสมเด็จพระสังฆราช จากนั้นก็อุชนโลงนะครับ แจกในงาน ที่ระลึกทำบุญครบ10 ปีนะครับ ของกรมหลวง เป็นเหรียญไม่แพงนะครับ เหรียญไม่แพง แล้วแต่สภาพแล้วแต่ว่าคนที่มีจะหวงแค่ไหนนะครับ เหรียญไม่แพงถ้าเจอเนี่ยจะต้อง ควรเก็บสะสมนะครับ เก็บสะสมใช้ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้วเหรียญ หรือวัตถุมงคลของ ทางกรมหลวงชินวร เห็น โอเค ครับ เหรียญพุทธสิริวัฒน์ วัดราชบพิธ 2490 ขอบคุณครับ